Open เหวี่ยงเบเบดกระแทกกันนี่หนู
Three two one go
สิบล้อชนกัน
ลงดี
พี่ฟ้ากุ้งกล้ามเลย อ่าพี่นิวเจอบิ๊กจอร์สสนามสองครับ พี่นิวเจอบิ๊กจอร์สสนามสองครับ
มันตัวอะไรวะ
โอ้เอียงแล้ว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 โอเค
คู่ต่อไปครับ
โอ้แต้ม
เอ็กซ์ ไม นะครับเจอกับบิ๊กบิ๊กอะไรบิ๊กไบค์เหรอบิ๊กไบค์ครับ
โอเคหลามกับหลามเหมือนกันไหมลูก
เอ็กซ์ไม
โอเคได้ครับ
เจอบิ๊กไบค์ครับ
อ่าพอแล้วลงสนาม ready set three two one go shoot แป๊บนึงนะขอเช็คชุดนะครับ
สนาม ห้า บิ๊กไบค์สนามห้านะครับพี่บิ๊กไบค์
ลงไปโดนหัวกันก่อน
หมายเลข
ล้อชุดแรง
สมาชิกแปดห้าสี่ครับ
ล้อชุดแรง
เช็คด้วยเช็คด้วยเช็คด้วยเช็คเบกันด้วย
ใช่ไหมลูก โอเค
อ๋อไอ้ตัดล้นละ
เบกันด้วย
ไม่ไม่รีบตัดไม่ไม่รีบไม่รีบ
เซ็ตครับ three two one go shoot ลงดี
เป็นแล้วเป็นแล้วตัดได้เปรียบ
เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับเป็นคุณออฟนะครับ
ใช่ไหม อ่าว่าเป็นตัดได้เปรียบ
แต้มลูกสามมา
คุณออฟบี เอส นะครับ
เอาแล้ววะวิสาร้อน
เจอกับโรเนม เอส บี นะครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
ครับมา
โคบอลวะ
แล้วลงสนามครับ ready set three two one go shoot ลงดีครับลงก่อน
อย่างเบา
อ่านะครับต่อเลยนะครับคุณออฟ บี เอส เจอโรเนมสนามหนึ่งนะครับ
เอาแล้วสามหนึ่งแล้ว
แรกหมายคนครับ
วิสาร้อนลูกแรก
สาม
มันจะเอาวิสาร้อนเป็นลูกแรกก็ มันจะเอาวิสาร้อนเป็นลูกแรกก็
เป็นไง เป็นไงบ้าง
คู่ต่อไปนะครับคุณไมเอ็ก
เออต้องการจะแต้มแล้วเออร้อนตัว
นะครับ เจอกับโมเมนตัม อาร์ เอส เอ็กซ์ นะครับ
อ๋อ
เอ้ยใช่ไมเอ็ก ป่ะเอาวิน
วิสาร้อนเขาดีกว่าวะ
วิน
Three two one go shoot ลงดี
วันนี้ผมน่า จะเบลอร์ คุณวินเอ็ก นะครับเจอกับโมเมนตัมนะครับ
ไอ้ตัดจะเป็นสายชนของสายเนี่ยสายชนนะตัด มันจะหมดแรงก่อนเออ จะหมดแรงก่อนเลยไอ้ตัดอะ ของผมเป็นบิดไอ้นั่นบิดบอล
พี่ดอนะคะมีใครยังไม่ได้ คูปองไหมคะ ส่งมาลงได้เลยนะคะเดี๋ยวกำลังทางบิ๊กซีกำลังจะลงมาแล้วนะคะ เดี๋ยวรอจับฉลาก ของรางวัลก็คือ ศูนย์เก้าสองลงมาแล้วว่า ศูนย์สี่หนึ่งดาวค่ะ
ปิดเกมไม่ได้
บาสบาสยังไงเนี่ยบาส แพ้
Ready set three two one go shoot
คู่ต่อไปครับ อ่านผิดเดี๋ยวว่าผมนะครับ คุณปอมปิดูครับ เจอกับคุณโชกุนนะ
ไม่หลุดในตันชนะตรงนี้ถ้าไม่หลุดในตันชนะ แต่ว่ายังสปิน
จำตัวไม่ได้
คุณปอมปิดูใช่ไหมครับ ผมอ่านถูกไหม คุณปอมปิดูนะครับเจอกับคุณโชกุน เอ อาร์ วาย ครับสนามห้าครับ
ลูกสุดท้าย ตัดสินสามสาม
ดูได้
ผมอ่านถูกไหม
สามสามแล้ว
Ready set
P I
พร้อม three two one go shoot ลงดี
D O O คุณเดอะปอมปิดู เจอคุณโชกุน
เอ้ย
โอเค คู่ต่อไปนะครับสนามที่สองนะครับ
เออ หน่อยเดียว อืม
คุณเพชซี่ เอ บี ซี สนามสองครับ ใช่ไหมผมอ่านถูกไหมคุณฟาง
ครับ
โอเคครับ
Set three two one go shoot ลงคู่ลงทั้งคู่ ความจะได้กลับไปแบบรักโอ้โหขึ้นเสียแรง เหมือนเคาะเขานิ่งเลยเนาะ เออ เราอุตส่าห์วิ่งขึ้นลาย อ้าวเริ่มมีเอียงเริ่มมีเอียงเริ่มมีเอียง อ่า เอ้า หนึ่งแต้ม อะไรครับลงสนาม Ready set three two one go shoot ลงดี เอาแล้วของใครสองแต
มีสนามว่างไหม้ครับ
มชนะแล้ว
มองไม่เห็น ว่าไหม
ไปกลับบ้านได้
คู่ต่อไปครับ
กลับบ้านนี่